สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด คัมแบ็ก นายกทักษิณคุยกับประชาชน ชวนพบ THAKSIN Official เร็วๆนี้ เล่าเบื้องหลังเก้าอี้นายกทักษิณ หลังจาก3พี่น้องครอบครัวชินวัตรได้ออกมาเผยภาพติดแฮชแท็ก THAKSIN Official พร้อมให้คนได้ติดตามชมเร็วๆนี้ไปแล้วนั้น ล่าสุด3พี่น้องชินวัตรทั้งโอ๊ค พานทองแท้ เอม พินทองทา และอุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ก็ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมพูดถึงพ่อโทนี่ วูดซัม ทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เล่าเรื่องราวน่าสนใจในอดีตของทักษิณพร้อมชวนติดตามทักษิณ Official โดยโอ๊ค พานทองแท้ได้โพสต์ว่า ช่วงที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คุณพ่อผมให้ความสำคัญกับการชี้แจงข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องให้กับพี่น้องประชาชนเสมอครับ จะเห็นได้จากรายการนายกทักษิณคุยกับประชาชน ซึ่งณเวลานั้นถือเป็นเรื่องแปลกใหม่ที่นายกรัฐมนตรีของไทยมาจัดรายการออกสื่อเพื่อสื่อสารกับประชาชนโดยตรงเป็นประจำทุกสัปดาห์ นอกจากข้อมูลที่ชัดเจนจะถูกสื่อสารตรงไปถึงพี่น้องประชาชนโดยตรงแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่คุณพ่อให้ความสำคัญไม่แพ้กันคือการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น โดยคุณพ่อจะจริงจังในเรื่องการรับฟังเสมอ คุณพ่อเคยรับสายโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาร้องทุกข์ด้วยตัวเอง เพราะเชื่อว่าการสื่อสารที่ดีที่สุดคือการสื่อสารสองทาง ไม่ใช่พูดอย่างเดียวไม่รับฟังเสียงประชาชนภาพที่ผมได้นำมาลงนี้เป็นภาพที่ตัวผมและน้องๆได้เห็นมาตลอด ทั้งภาพเบื้องหลังการเตรียมตัวและการเดินทางไปเพื่อสื่อสารกับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการไปคุยกับกลุ่มประชาชนที่ประสบปัญหาในท้องถิ่นต่างๆ จนถึงการเตรียมข้อมูลเพื่อที่จะพูดคุยใน Clubhouse ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่คนรุ่นใหม่นิยมใช้ในการสื่อสารแบบ two-way communication มาช่วงนี้ถึงแม้ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรแต่เมื่อประเทศชาติเกิดวิกฤต คุณพ่อผมซึ่งอัปเดตตัวเอง โดยเรียนรู้วิทยาการใหม่ๆในโลกตลอดเวลา ก็อยากที่จะนำความรู้และวิทยาการสมัยใหม่ต่างๆ มานำเสนอให้กับประเทศไทย ซึ่งน่าจะเป็นทางออกที่ทำให้วิกฤตปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น สามารถบรรเทาเบาบางลงได้ ด้วยความที่คุณพ่อชอบที่จะฟังเสียงประชาชน เคารพในความคิดเห็นผู้อื่น และเห็นว่าข้อเสนอแนะของประชาชนคือทางออกและเป็นพลังในการขับเคลื่อนประเทศ ดังนั้นเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับทุกคนสามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคุณพ่อได้ คุณพ่อผมเตรียมเปิดพื้นที่ให้กับพี่น้องได้มาแลกเปลี่ยนความคิด มุมมองและข้อเสนอแนะ และร่วมกันหาทางออกให้กับประเทศไทย กับการสื่อสารช่องทางใหม่ เตรียมพบกับ #THAKSIN Official เร็วๆนี้ครับ ขณะที่เอมได้โพสต์ว่าช่วงนี้ได้มีโอกาสมาอยู่กับคุณพ่อพักใหญ่ คุณพ่อแนะนำว่าให้เด็กๆได้ลองใช้สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต แบบไม่ใส่ซิมการ์ด ให้เขาได้ทดลองทำความคุ้นเคยเรียนรู้การทำงานของมัน คุณพ่อบอกว่า Gen Alpha เมื่อโตขึ้นมาเขาจะนั่ง driverless cars ไปทำงาน เดินทางไปต่างประเทศด้วย Hyperloop ทำงานร่วมกับ Quantum Computing และอื่นๆ พ่อแม่ยุคนี้จึงควรเตรียมพื้นฐาน Digital Literacy ให้เด็กๆพร้อมสำหรับชีวิตในโลกอนาคต ตั้งแต่เด็กๆ เอมจะเห็นคุณพ่อมี gadget ใหม่ๆ หน้าตาแปลกๆ มาให้กับพวกเราดูอยู่บ่อยๆ คุณพ่อสนใจและมี passion สำหรับเรื่องเทคโนโลยีเสมอ และมักจะเล่าให้พวกเราฟัง เช่น เมื่อปี 2528 ถึง 2529 สมัยนั้นเอมจำได้ เรายังไม่เคยมีโทรศัพท์มือถือ หรือโทรศัพท์เคลื่อนที่เลย คุณพ่อเอาโทรศัพท์ใหญ่มาก เป็นกระเป๋าหิ้วมาใช้ พวกเราก็ตื่นเต้นกันว่าไม่มีสาย สามารถโทรที่ไหนก็ได้ คุณพ่อก็หันมาบอกว่าอีกหน่อยนะ โทรศัพท์จะสามารถฟังเพลงได้ เล่นเกมส์ และโทรแบบเห็นหน้ากันได้ เราก็ยังนึกภาพไม่ออกว่ามันคืออะไร แต่คุณพ่อจะบอกเสมอว่ามันคืออนาคต คุณพ่อสามารถนั่งเล่าให้พวกเราฟังได้ทั้งวัน กลายเป็นว่าการเปิดรับเทคโนโลยีแทรกซึมอยู่ในทุกกิจกรรม และคำสอนของคุณพ่อที่ส่งมอบมาให้ลูกๆ และมาตอนนี้ส่งต่อมาถึงหลานๆด้วย รอติดตามข้อมูลและแนวคิดต่อโลกในอนาคตของคุณพ่อกันได้ พวกเราเชื่อว่าหากเทคโนโลยีไม่มีที่สิ้นสุด แนวคิดและวิสัยทัศน์สำหรับโลกอนาคตของคุณพ่อก็คงไม่สิ้นสุดเช่นกัน #THAKSIN Official ปิดท้ายด้วยอุ๊งอิ๊งที่ออกมาโพสต์ว่าเพิ่งผ่านวันเกิดของคุณพ่อมาไม่นาน ขอแอบเล่าความประทับใจในตัวคุณพ่อเพิ่มหน่อยนะคะ พ่อคือนักเล่าประจำบ้าน คุณพ่อมักอยากจะแชร์ให้ลูกๆฟังอยู่เสมอ พ่อจะโทรหาทุกคน พ่อจะเล่าซ้ำๆ โทรติดใครก่อนก็เล่าก่อน เล่าทุกเรื่อง ตั้งแต่เรื่องสมัยจีบกับคุณแม่ใหม่ๆ วีรกรรมช่วงเรียน เรื่อยมาจนถึงการลงพื้นที่ความสนุกและความภูมิใจที่ได้ไปคลุกคลีกับประชาชน การเล่าที่พ่อจะอินที่สุด คือเวลาพ่อคิดนโยบายอะไรได้ พ่อจะโทรบอกลูกก่อนเลย อย่างเช่น เล่าว่าลูกรู้ไหมคนที่เขาต้องไปวิ่งยืมเงินคนอื่นมารักษาโรค อีกหน่อยเขาจะจ่ายแค่ 30 บาท เขาก็จะหายป่วยได้ เขาจะได้ผ่าตัดโดยเสียเงินแค่ 30 บาท อิงก็ถามกลับว่าจริงเหรอพ่อ มันจะเกิดขึ้นได้หรอ และพ่อก็ตอบกลับว่าพ่อทำได้ ลูกคอยดูนะ สิ่งหนึ่งที่เราได้รับจากคุณพ่อมาเต็มๆ คือการมีแรงบันดาลใจเสมอ มีความหวังในวันนี้เพื่อสร้างพรุ่งนี้ให้ดีขึ้น เรื่องเล่าของพ่อยังมีอีกมาก เล่าวันเดียวก็คงไม่จบ ซึ่งเรื่องเล่าเหล่านี้เราอยากแบ่งปันและตีแผ่ออกไป ให้ทุกคนได้สร้างแรงบันดาลใจร่วมกันนะคะ เพราะเราทุกคนต้องมีความหวังในวันนี้และพรุ่งนี้ค่ะ #THAKSINOFFICIAL ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ